โอ้โห และเกมมันเริ่มแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมพจแมน Channel กันเช่นเคยแต่ขอดิ้นก่อน โอ้ย นานๆทีได้เล่นเซอร์นะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าตานี้ เดี๋ยวต้องหา
I wonder where this goes.
lockpick ก่อน lockpick ทางนี้เหมือนจะยังไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด ผมหยิบมีดกระดูกก่อนดีกว่า เดี๋ยวหามีดกระดูกแป๊บอยู่ไหนเนี่ย ไม่แน่ใจว่า Leatherface เขาเกิดทิศไหนนะ
What is this?
แต่ผมว่าตัวอึดมาไง โดนฟันไปเถอะ ไม่น่าตายง่ายๆ เดี๋ยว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 เกือบไม่เนียน เกือบไม่เนียน ค่อยๆครับ
These are
มีมีดไว้ติดตัวคือสบายใจขึ้นอีก 3%
Who are these people?
นี่ไงข้างหน้า lockpick lockpick เอา lockpick ด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิดหยิบผิด
Might stop the bleeding.
หยิบอันนี้สิเราต้องระวังเสียงหลุดด้วยนะ ผมไม่ได้อัพ stealth มาเยอะด้วย หาอะไรนานชิบเป่งเลย แต่ถ้าผีมาตอนนี้ผม safe อยู่เพราะมีโต๊ะอยู่ข้างๆ
Looks like some kind of
นี่เปิดประตูด้านหน้าเลย
lockpick.
ปู่ยังไม่ตื่นนะล่าสุด
Thank God.
เราจะเป็นคนทำให้ปู่ตื่นเอง ทุกคนหนึ่งขั้น Leatherface อยู่ไหนอะทำไมเงียบจัง ตานี้น่าจะออกแบบเชลเชลนะ ดูจากทรงละ ผีน่าจะเล่นไม่เป็น ผีไม่ตึง
Oh my God.
สรุปกูตายคนเดียว เพื่อนหนีได้หมด เป็นตัวล่อให้ เดี๋ยวหา lockpick อีกกัน เฮ้ย เหมือนจะมาเลย มาปะเนี่ย เดี๋ยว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  มาเปล่า อย่าเพิ่งมานะ หาของอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเล่นเป็นกันหมดแล้วแหละ ผมว่าเวลสูงกันทุกคนละช่วงนี้
Yes, yes, yes.
ได้อัน แล้ว
Please fit in that lock. Please.
เปิดประตูไปเลยละกัน ปู่ตื่นเพราะเราเองเพื่อน เดี๋ยวปู่มันจะร้อง งับ ไม่มีทางโคตรเนียน ผมว่าผมอยากออกฟิวอะตาเนี้ย ข้างหน้าถ้าโชคดีจะมีฟิวอยู่อันหนึ่ง ด้านขวามีไหม มี หยิบมาเลย
Hello, motherfucker.
เดี๋ยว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 โอ้โห ทำไมมัน surprise motherfucker ขนาดนี้ หนีก่อน ปิดประตูไม่ทันอีก จะตายแล้ว แล้วผมเปิดประตูกลับสวนไป มุดโต๊ะ เกือบสิ้น ยังไม่ถึงเวลาไอ้หนุ่ม ตรงนี้โต๊ะเยอะ ตรงนี้โต๊ะเยอะ เขาฆ่าเราไม่ได้แน่ๆ เดี๋ยวไปหายาก่อน
That's it, Elna.
Stay hidden.
แล้วเขาอยู่ข้างล่างกัน 2-3 ตัวเนี่ย โอ้มา เดี๋ยวเห็นปะเนี่ย อ๋อเหมือนจะเห็นกูไปแล้วแล้วผมฉีกขึ้นโต๊ะไป เออ ไม่โดน ไปแล้วครับข้างหน้าน่าจะมียาอยู่ มันเป็นบ่อกระดูกน่าจะมียาให้ ไหนวะ โอ้โหมันหาผมยับเลยวะล็อกก่อนล็อก <laughs> สายไม่สู้สายไม่สู้ตอนนี้มันยังสู้ไม่ได้อะมัน2ตัว ล็อกก่อน
Did they really leave?
ล็อกให้หมด ล็อกให้หมดเลย
I don't know about this.
โอ้นี่ ไงยา โอ้ขอบคุณสวรรค์ รอดแล้วรอดแล้ว ผมมีฟิวอยู่กับตัวนะเมื่อกี้มันแจ็คพอตพอดีอะ เปิดประตูปุ๊บมันแถ่นแทนอยู่ข้างหน้าเลย แล้วทำไม Leatherface ยังไม่ขึ้นไปข้างบนอีกเนี่ย
This'll
ขึ้นไปได้แล้วไป โอ้เจอยา2ขวดใหญ่ อิ่ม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  มันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย Leatherface อ่ะ เพื่อนไปหมดแล้วเพื่อนขึ้นไปหมดแล้วแหละผมรอให้เนี่ย เดี๋ยวต้องหาทางไปขึ้นในบันไดไอ้ห้องที่เจอจอนนี่ตอนนั้นน่ะ ผมว่าฟิลน่าอยู่ แถวๆนั้นแหละ
There's gotta be something I can use around here.
แต่มันยังวนอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้จะขึ้นไปได้ไหม อยู่แถวนี้เปล่าวะ เดี๋ยวดูลาดเราก่อน เดี๋ยวโดนเซอร์ไพรส์อีก ตายฟรีอีสปอร์ต ไม่น่ามีแล้วมั้ง ไม่น่ามีแล้วครับ ไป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  เดี๋ยวต้องไปห้องที่เจอจอนนี่อ่ะผมเชื่อว่าฟิลน่าจะอยู่บนห้องนั้นแหละ หมายถึงด้านบนน่ะแต่มันอยู่ทางไหนวะอ๋อทางข้างหน้าข้างหน้า ต้องตรงไปแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเลี้ยวขวา ห้องนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเปิดไว้ยังแต่ผมไปเช็คก่อน โอ้โหเพื่อนยังไม่เปิด มาเปิดก่อน ผมว่าเราออกได้ตอนเนี้ย ถ้าแบบ มันไม่เซอร์ไพรส์ผม 2-3 ตัวนะถ้ามันแบบมาพร้อมกัน 2-3 ตัวก็แบบโอ้ตายก็ได้อะ ค่อยๆไขไป ถ้าประตูนี้เปิดได้ผมชิลแล้ว
Finally.
เปิดเลย แล้วเดินไปแอบแป๊บหนึ่งดูลาดลาวก่อน โอ้แล้วปู่ร้องพอดีโชคดีไป ไม่งั้นเราไปยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นเขาเห็นง่ายอะดิ เหมือนตานี้เพื่อนเล่นเนียนกันหมดเลยนะถ้าผมแบบเล่นแบบสู้ผีน่าจะตายอะแล้วเพื่อนเราก็จะรอดกันหมดเพราะเราเป็นตัวล่อ มีฟิวอยู่แต่ว่าไม่มี lockpick อะต้องหา lockpick อีกอันหนึ่งไปเปิดกล่อง fuse box ปิดประตูด้วย แล้วนี่ไงข้างหน้าข้างหน้า ปิดไฟก่อน
Wait.
หาของแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งมานะ เสียวว่ะ ไม่รู้มันอยู่ไหนกันหมดแล้วด้วยไม่มีข้อมูลเลยอะ ถ้าเจอก็คือเจอเลยอะ
Thank you. I might be able to break those locks now.
กล่องฟิลอยู่ไหน อยู่ตรงนี้มั้ย เอ้ยอยู่โชคดีแล้
I should see what that is.
วเดี๋ยวปิดไฟก่อนด้วย ปิด เดี๋ยวโชคดีจังกล่องฟิลอยู่ตรงนี้ ใส่ไป มาคณิตศาสตร์วันละนิดวันละหน่อย7 บวก 1 10ไม่2 บวก 1
Thank you.
เรียบร้อย ประตูเปิดแล้วครับ อยู่ข้างล่าง เขาจะมาดักผมปะวะ ไม่มาหรอก ไม่มาก็แย่แล้ววิ่งดิรออะไรแล้ว อ้ายใจเย็นโอ้ยโดนไป3 พิษ วิ่งครับปิดประตูเป็นหนึ่ง step ปิดไม่ทันอีก เดี๋ยวอุ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยฉีกฉีกวิ่งฉีก ฉีกให้ขาด ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว72 74 76 79โอ้ย มันเหนื่อยมันเหนื่อยย่อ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 ไปแล้วไปแล้วรอดคนแรกเลยแล้วเพื่อนเขาไปเนียนอยู่ไหนกันหมดผมไม่เจอใครเลยเนี่ย ไปดูเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไงเพื่อนเตะนี่อยู่
Where?
อ๋อจะออกกันได้หมดแล้วเพื่อนตายคนนึง น่าจะออกได้นะสองคนเนี้ย น่าจะออกได้ผมว่านะ ไปวิ่งเพื่อน แล้วเล่นอย่างเนียนตานี้แต่ละคน ไม่เจอตัวเลยขนาดเพื่อนด้วยกันยังไม่เจอเลย ผมว่าเดี๋ยวผีมาแล้วมันน่าจะแจ้งนะว่า generator มันดับอะ ไปวิ่งเลยเพื่อนจำไปจำ ไอ้พวกนี้เนี่ย <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยมันแสบสัน คนเกมนี้มัน toxic นะ ว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยเพิ่งย่อใส่เขาไปเมื่อกี้ เอาเข้าไปเพื่อน
They're everywhere.
ผีมาละผีมาละ อย่างน้อยขอย่อใส่ผีสักแบบ สักวันละนิดจิตแจ่มใสอะมา <laughs> สงสารเขาอะ
Shit! Get away!
ดูจอนนี่ดิจอนนี่ไม่วิ่งไล่แล้วจอนนี่เดิน <laughs> ไปออกได้แล้ว เออยังมีหน้าไปชนเขาอีก เออย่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 อ เขาเรียกเก็บทุกเม็ด toxic level 99 โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พจแมน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป เจอกัน บ๊ายบาย